สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับต้องบอกว่าห่างหายจากการถ่ายคลิปขายมอเตอร์ไซค์ ไประยะหนึ่งนานพอสมควรนะครับวันนี้มาพบกับ เพื่อนๆนะครับมาพบกับ FC นะครับทั้งทางหลายช่องทางเหลือเกินคือที่ผ่านมาเนี่ยคือมันต้องบอกว่าไม่มีรถขายเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ย ดูให้ดีนะครับมี NSR Pro Arm NSR ตากลม KR แล้วก็ Leo SE วันนี้มีมาทั้งหมด 4 คัน ก็ มันมีความพิเศษตรงที่ว่าเนี่ย NSR Pro Arm คันนี้ก็เป็นรถปั้นใหม่ทั้งคันเดี๋ยวจะพามาดูว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรสำหรับรถคันนี้เพราะว่าโอ้โหนับวันยิ่งแพงขึ้นแพงขึ้นแล้วก็แต่ว่าคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มแน่นอนเพราะอะไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันอ่ะช่องทางการติดต่อนะครับก็มาได้เลยนะครับถนนพุทธมณฑลสาย 3 เขตบางแคกรุงเทพมหานครเบอร์ติดต่อ 088-612-4002 นะเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับแต่ละคันว่าราคาเป็นอย่างไรแล้วก็สภาพเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้เอาใจวัยรุ่นยุค 90 กันนิดนึงอ่ะกล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวมาดูเลยเดี๋ยวมาดูเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอ บอกราคาก่อนนะเผื่อแบบใครชอบแบบราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้ไม่ต้องแบบมาถามราคากันเอาเป็นว่า NSR Pro Arm คันนี้ 10,000 ไม่ใช่ขออภัย 130,000 บาทเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมมันราคานี้แล้วราคานี้มันคุ้มยังไงกับรถคันนี้นะครับ 130,000 บาท NSR Pro Arm คันนี้ 19,000 บาทครับ ใครสนใจ 19,000 บาทเอกสารครบภาษีปี 66 ขาดแต่ว่ายังไม่เกิน คันนี้ KR E2 คันนี้เร้าใจเลยเสื้อเบิกด้วยราคา 39,000 บาทภาษีปี 66 เช่นเดียวกันส่วนคันนี้นี่ Leo SE รถปั้นใหม่นะครับคันนี้ราคา 49,000 บาทอ่ะผมขอเริ่มต้นด้วย ความพิเศษของรถคันนี้ก่อน เป็นรถที่ เพิ่งปั้นเสร็จนะครับรายละเอียดรถคันนี้เบิกแท้ใหม่ เกือบทั้งคันอ่ะเอาเริ่มตั้งแต่เครื่องก่อนเลย อะไรทุกอย่างทุกชิ้นเบิกแท้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเสื้อลูกก้านแหวนคาบู อันนี้แท้ทั้งหมดเลยในส่วนของพวกลูกปงลูกปืนซีนอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปนับคือแท้ใหม่ทั้งหมดนะครับแท้ Honda ใหม่ทั้งหมดเลยหม้อน้ำมีเนียมรถ เป็นรถปั้นใหม่ทั้งคันนะครับท่อแดงบางทรายเกียร์โยงยาง IRC IZ นะครับคือรถคันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าผมปั้นขึ้นมา แล้วใส่ของแบบว่าไม่ยั้งเลย <laughs> คือแบบไม่ยั้งจริงๆของแท้ก็ของแท้โคมไฟสแตนเล่เบิกนะครับ แล้วจะรู้ว่าผมเบิกจริงนะครับชิวหน้าเบิกแท้กระจกเบิกแท้นะครับยาง IRC IZ ซีลโช้คเบิกแท้ นะครับซีลโช้คซีลกันฝุ่นทุกอย่างแท้ทั้งหมดเลยนะครับก้าน คลัตช์แท้นะครับปั๊มบนแท้ก้านเบรกแท้ สวิตช์ off run แท้นะครับสวิตช์กุญแจแท้ นะชุดเรือนไม้นะครับสายปิ๊งสภาพป้ายแดง พวกสายต่างๆทุกอย่างเบิกแท้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสายไม้สายคลัตช์สายวัดรอบสายโช้ค โอ้โห ใส่แบบไม่ยั้งจริงๆนะครับ นี่เลยใครที่สนใจนะครับราคานี้ผมบอกเลยว่าราคานี้คุ้มปั้นเอง150,000ไม่อยู่อย่างแน่นอน ปั้นเอง150,000ไม่อยู่อย่างแน่นอนเพราะมันเบิกใหม่ทั้งหมดเลยครับเครื่องนะครับโดยเฉพาะเครื่องที่เป็นหัวใจของตัวรถเบิกใหม่ทั้งหมดเลยคาบูเดี๋ยวผมให้ดูคาบูคาบูก็เบิกใหม่นะครับ เห็นไหมฮะคาบูเบิกใหม่ราคานี้ 130,000 บาทได้ไปยังไงก็คุ้มเพราะมันสภาพป้ายแดงจริงๆนะใครสนใจที่สำคัญนะครับ ผมจะให้ดูถังน้ำมัน ใสปิ้งนะฮะดูนะครับดูนะครับถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันนะครับ แบบประมาณแบบอารมณ์แบบประมาณถังเบิกหากใครสนใจนะครับหากใครสนใจทักมาได้นะครับ NSR Pro Arm รถปั้นใหม่อะไรเบิกแท้เกือบทั้งคันสนใจทักทายได้นะครับทะเบียนพิเศษเลย โอ้โหทะเบียนสวยมาก สนใจทักนะครับสนใจทักได้เลยนะครับ รถแบบ จบๆเลยครับอ๋อลืม ให้ฟังเสียง ลืมให้ฟังเสียงนะครับฟังเสียงกันเลยดีกว่า ประมาณนี้ ให้เวลานิดนึงเพราะว่ารถราคามันแพง รถราคามันสูงนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไป ราคา 130,000 บาทได้ไปยังไงก็คุ้มครับ เพราะเป็นรถเบิกใหม่เครื่องเบิกใหม่ สุดยอดจริงๆสนใจทักมา เอาแบบเอาใจแบบคนงบน้อยบ้างดีกว่าสำหรับคันนี้ NSR 150 RR นะครับคันนี้ใครสนใจ 19,000 บาทเท่านั้นเอกสารครบภาษีปี 66 ตัวนี้เป็นตัวตากลมนะครับ เอกสารครบภาษีปี 66 ฟังเสียงกันเลยดีกว่า โอ้โหเครื่องโคตรเงียบ ไอ้ที่ดังก็ดังแต่เสียงท่อนะครับ 19,000 บาทนะครับ NSR ตรากลม สนใจทักทายได้นี่คันนี้นะครับ ขายตามสภาพนะครับ แต่รถมันเดิมนะครับรถมันเดิมเครื่องมันดีภาษีปี 66 ประมาณนี้นะครับชุดสียังไม่เคยทำสีนะครับเป็นชุดสีเดิมโรงงานติดกับตัวรถนะครับ นี่ ตำหนิมีนะครับตำหนิก็มีทั่วๆไปนะครับตามสภาพตามราคานะครับ ชุดสีโดยเฉพาะเรื่องของชุดสีนะครับ ตามราคานะครับ อย่าคิดว่ารถ 19,000 แบบจะต้องสวยสมบูรณ์นะครับแต่ราคานี้ผมมองว่า มัน คุ้มอ่ะดูถังน้ำมันนะครับอยากให้ดูถังน้ำมัน ถังน้ำมันยังกับถังเบิก ถังน้ำมันสวยมาก โอ้โห เนี่ยเห็นไหมฮะ เงาวับเลยถังไม่มีสนิมเลยถ้ามีก็มีแต่แดงๆที่อยู่ด้านบนนี้นะครับแต่ด้านล่างนะครับด้านล่างโอ้โห เงาวับเลยนะครับยังกระถังเบิกเลยครับ ถังน้ำมันสวยมาก NSR คันนี้ถังนี่มันแบบเลยโอ้น้อยนักที่จะเจอรถเก่าที่แบบสภาพข้างนอกที่แบบ สภาพไม่สวยแต่ว่าถังน้ำมันนี่สวยมากอ่ะใครที่สนใจ 19,000 บาทเอกสารครบภาษีปี 66 นะครับ NSR 150 RR อ่ะคันนี้เมื่อกี้บอกราคาไปแล้ว 39,000 บาท KR นะครับคันนี้ตัว E2 เสื้อเบิร์ครับเสื้อใหม่กริป ฟังเสียง ฟังเสียงฟังเสียงเอกสารครบภาษีปี 66 โอ้โหนิ่มๆเลยครับ โอ้ยเครื่องเงียบมาก ท่อสวย อ่ะเดี๋ยวผมขอปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้างเนี่ยครับเสื้อนะครับ คาบูกลมนะครับคาบูเดิม เสื้อเบิกนะครับ1855ข้างหน้า4 พอร์ตซิ่งนะครับ แล้วก็แผงคอ ZX นะครับ โอ้โห ราคา 39,000 ครับ ดูฝั่งนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าตำหนิมันมีอะไรนะครับถ้าหากเป็นแบบจุดใหญ่ๆนะครับ นี่ 39,000 บาทนะครับย้ำนะฮะ 39,000 บาท ตำหนิมีอกล่างตรงนี้นะครับ นี่ตำหนินะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่แจ้งนะครับ ส่วนเครื่องนี่สวย เครื่องสวยเครื่องเงียบเครื่องดี โอ้ปลายท่อก็สวยนะครับ ใครที่สนใจ 39,000 บาทนะครับสำหรับ KR คันนี้ มันสวยมากกับราคาไม่แพงครับ มาส่วน Leo SE คันนี้รถปั้นใหม่นะครับใครสนใจ 49,000 บาทครับ รถจัดสภาพใหม่นะครับเป็นรถจัดสภาพใหม่ ของพี่ชายผมเองนะครับช่างเสนอนะครับ คันนี้ ฟังเสียงเลยดีกว่า โอ้โหนิ่มๆ นิ่มๆเลย โอ้ เสียงนิ่มมาก อ่ะใครอยากได้นะครับรถกระเทยยุค 90 นะครับ Leo SE มีกันสะบัดมาด้วย 49,000 บาทโอเคมาเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งสำหรับ วันวานยุค 90 นะครับรถสวยๆ จากฟ้าใสไรเดอร์นะครับมา ก็ NSR Pro Arm นะครับทวนอีกทีหนึ่ง 130,000 บาทราคานี้เอาไปปั้นเองไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะอะไรเบิกแท้ใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะเครื่องเบิกแท้ใหม่หมดเลยนะครับ NSR ตากลม 19,000 บาทนะครับแล้วก็ ย้ำนิดนึงว่า NSR Pro Arm คันนี้ภาษีเต็มนะครับทะเบียนสวยนะครับ69นะครับ โอ้โหรอว69นะครับทะเบียนสวยมาก นะครับแล้วก็ ภาษีเต็มนะครับ NSR คันนี้ภาษีปี66นะครับ 19,000 บาทราคานี้ผมบอกเลยว่าโคตรถูกเลย โคตรถูกเลยนะครับ 19,000 บาทครับซื้อไปไม่เสียใจอย่างแน่นอนหรือว่าจะให้ผมปั้นก็ได้ให้ผมบิ้วก็ได้ KR 39,000 ครับ เสื้อเบิกนะครับ ท่อสวยมากแผงคอ ZX โอ้เสื้อ 1855 ครับเสื้อทอง ปั๊ม4 pot นะครับ หล่อๆเลยครับ 39,000 บาทครับคันนี้ขายถูกอีกเหมือนกัน2คันนี้ต้องบอกว่าขายถูกจริงๆนะครับถ้าเทียบกับราคากับสภาพแล้ว2คันนี้ถูกผมรับประกันเลยว่าถูกจริงๆนะครับอ่ะส่วน Leo SE คันนี้รถปั้นใหม่ แล้วแต่ใครจะชอบอ่ะ ขอ ประมาณนี้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับส่วนงานซ่อมนี่กำลังเร่งอยู่ครับ ไม่ได้หยุดไม่ได้พักกันเลยทีเดียวนะฮะเทน่าแล้วก็โซนิกนะครับที่ช่างกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับงานซ่อมก็เยอะนะครับก็ใครที่สนใจอยากจะเอารถมาซ่อมหรือว่าอยากจะจัดสภาพก็ทักทายกันเข้ามาแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะฝากแชร์กันเยอะๆหน่อยแล้วกันเผื่อใครที่แบบกำลังหาอยากได้รถไปแบบทริปน้ำไม่อาบอะไรประมาณนี้นะครับทุกคันพร้อมออกทริปแต่จะไปถึงจุดมุ่งหมายจุดหมายปลายทางหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งแต่รถสวยอย่างแน่นอนสนใจคันไหนทักทายมาสวัสดีครับ